ประวัติศาสตร์แห่งราชอาณาจักรไทยตั้งแต่สมัยกรุงธนบุรียังคงเป็นราชธานี มีหลักฐานระบุเอาไว้ว่า ตลาดพลูคืออู่บ้านย่านการค้าที่คลาคล่ำไปด้วยสรรพสินค้านานาชนิด ทั้งที่สถิตติดอยู่บนบกและที่ระหกระเหินเดินทางจากย่านอื่นฝ่าคลื่นน้ำพายเรือมาทำการเร่ร้องขายของกันจนเนืองแน่นคลองบางหลวงเลยทีเดียว มีทั้งเรือใหญ่ที่คนจีนใช้บรรทุกข้าวสารแหวกสายธารมาร้องขาย เรือเล็กที่เจ๊กเลี้ยงหมูแล้วชำแหละเนื้อมาขายจนมีคำกล่าวที่เล่าขานกันว่าหน้าเป็นหมูไหหลำทำให้เรารู้ที่มาในชาติพันธุ์วรรณาของพ่อค้าหมูแห่งย่านตลาดพลูเรือปลาของคนไทยที่ขังมัจฉาตัวเป็นๆเอาไว้ใต้ท้องเรือ เมื่อมีลูกค้ามาซื้อหาแม่ค้าก็จะจับขึ้นมาขาย ซึ่งราคาจำหน่ายในสมัยนั้นบันทึกเอาไว้ว่าประมาณตัวละเฟื้องตัวละไผ่ รวมไปถึงเรือขายผักที่มักใช้เป็นเรือสำปั้นบรรทุกของทำครัวแทบทุกอย่าง ผักทุกชนิดโดยเฉพาะสายบัวที่เด็ดมาสดๆจนเป็นที่จดจำในคำร้องเรียกที่ว่า พายเถิดนะแม่พายตลาดจะวายสายบัวจะเน่า คำที่เคล้าคลออยู่ในความทรงจำของผู้เฒ่าผู้แก่เสมอมา เช่นเดียวกันกับนาวาที่ขายขนมจีนซึ่งคนขายชอบร้องเร่เฮกล่อมเพื่อตะล่อมลูกค้าให้มาซื้อหาไปรับประทานว่า ขนมจีนแม่วันราน้ำยาพระอภัย ถั่วงอกเสาวคนพริกป่นหัสชัย ซึ่งอยู่ภายใต้รูปลักษณ์ที่โดดเด่นสะดุดตา ด้วยการสวมชฎาใบลานผัดหน้าขาวนุ่งผ้าลายทั่วสารพางกายและสะพายแพรแดง ทิ่มแทงความสนใจไปทั่วสุมทุมลุ่มน้ำ จนเป็นที่ติดตราตรึงใจไปทั่วตลาดพลูเคียงคู่อยู่กับเรือที่นำของดีประจำ